กราบสวัสดี สบายดีเด้อจ้าพี่ๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วเนาะ <laughs> แบบว่าบ่ได้ คือนานๆออกมาเว้าทีหั้นนะ มันก็เลยแบบเกร็งๆกังๆแน่ พี่ๆค่ะ คือวันนี้น้องนุ่นจะมาพูดเรื่องเรียน กศน. นั่นเอง <laughs> ดีใจ ก็คือวันนี้ อุ๊ย เห็นราวตากผ้า บ่เป็นหยังเนาะ บ่ถือกันละวะ คือว่า <laughs> น้องนุ่นเพิ่งเลิกงานมา ว่าสิหุงข้าว น้องนุ่นจะมาพูดเรื่อง กศน. ค่ะพี่ๆ ก็คือน้องนุ่นนะอยากขอคำปรึกษาจากพี่ๆ FC เนาะจ้ะ ตอนนี้น้องนุ่นอยู่ที่ลาดพร้าว ก็คืออยู่ที่ลาดพร้าว แล้วน้องนุ่นทีนี้น้องนุ่นก็อยากเดินทางสะดวกอะ คือตอนนี้ห้องน้องนุ่นอะอยู่ที่ลาดพร้าว คือน้องนุ่นอะอยากเดินทางสะดวกในการเรียน กศน. ก็คือถ้าหนูจะไปเรียนกับพี่แตงอะ หนูก็คิดว่ามันเดินทางไกลอยู่นะ อะไรประมาณนี้ หนูก็เลยคิดไปคิดมา หนูอยากถามพี่ๆดูว่า โรงเรียน กศน. ในลาดพร้าวอะ แถวลาดพร้าวอะมีไหม เพราะว่าหนูอะอยากเรียน กศน. อะไรประมาณเนี้ย ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่า หนูตั้งใจมากๆเลยนะคะพี่ๆ คือตอนทีแรกอะหนูไม่อยากร้องไห้ หนูจะเข้มแข็งต่อไปเนี้ย ตอนทีแรกอะหนูกลัวไม่ได้เรียนมาก คือมันเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ไม่พร้อม ประมาณนี้ คือหนูย้ายหอใหม่ด้วยอะไรประมาณเนี้ย คือ แล้วก็ตอนเนี้ยคือน้องนุ่นอะมีใจที่จะแบบสู้ แล้วก็แบบอยากเรียนมากๆแล้ว ก็คือหนูจะเอาวันหยุด 1 วันของหนูอะไปเรียน กศน. หนูทำงานอะไรยังไงก็เดี๋ยวหนูค่อยมาบอกอีกทีนะคะพี่ๆ แต่ว่าหนูอะจะเอาวันหยุด 1 วันของหนูให้มันเกิดประโยชน์ ก็คือหนูจะเอาไปเรียน กศน. ประมาณนี้ อยากให้พี่ๆช่วยแนะนำหนูหน่อยว่า โรงเรียน กศน. แถวเนี้ยหนูต้องไปสมัครแถวไหนบ้าง สามารถแนะนำหนูได้นะคะพี่ๆ ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็ได้ หาก็เลิกงงเลิกงาน แล้วก็อีกอย่าง มันก็จะได้เดินทางสะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเป็น โอ๊ย นั่งดีกว่า เมื่อยๆ เมื่อยยืน เดี๋ยวค่อยเฮ็ด หรือว่ามื้อนี้สิกินข้าวกับหยังแน่เนาะ สิกินข้าวกับไข่เจียวบ่ คือวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละพี่ๆ คลิปเนี้ยก็คือจะมาขอให้พี่ๆ แบบ หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เราจะสามารถแบบเด็ก กศน. อะ แถวลาดพร้าวมันอยู่ตรงไหน นอกจากเอกมัยแล้วอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่ได้จริงๆ น้องก็จำเป็นได้ไปเฮียนอยู่ที่เอกมัยกับพี่แตงเนาะ เพราะว่า โอ้ย มันก็อาจจะยากในการเดินทาง มันก็อาจสิยากในการเดินทางแรกๆ เนาะ เพราะว่ายังไงอะ การเดินทางแรกๆ ก็คือไม่ใช่แรกๆ หรอก เรื่อยๆ เพราะว่าหนูต้องต่อรถ MRT สายสีเหลือง แล้วก็ไปต่อรถ MRT สายสีฟ้า รถไฟฟ้า แล้วก็ไปต่ออีก MRT สีเขียว ซึ่งถ้าสมมุติว่าหนูตื่นไม่ทัน แล้วทีนี้หนูไปโรงเรียนไม่ทันเลย มันจะเป็นอะไรไหมอะ สมมุติเขาเข้า 8 โมงอะไรเงี้ย แล้วหนูยังนั่งรถต่อรถไปอีกอะไรประมาณนี้ มันก็จะช้าตรงนี้แหละพี่ๆ หนูคิดไปคิดมาแล้วแบบ หนูก็อยากไปเรียนกับพี่แตงนะ อยากมีเพื่อน แต่คิดไปคิดมาแล้วแบบมันจะช้า มันจะแบบเสียเวลาไหมอะ มันจะเสียเวลาไหม นอกจากแบบเราต้องต่อรถไปหนึ่งต่อ สองต่อ สามต่อ สามต่อค่ะ น้องนุ่นถ้าไปเรียนที่ กศน. ที่เอกมัยก็คือสามต่อ มือกะคด บ่อยากเฮ็ดหลายนะ อายเขา สามต่อเลย ก็คิดอยู่ว่าจะต้องเรียนแถวลาดพร้าวนี่ต้องอยู่แถวไหนบ้าง พี่ๆ ช่วยแนะนำหนูหน่อยนะคะ นี่คือความฝันเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยากเรียน กศน. ไปด้วย ทำงานไปด้วย อยากมีอนาคตที่ดี อยากเรียนรู้ภาษาไทยให้มากๆ อยากได้วุฒิการศึกษา อยากใส่ชุดนักเรียนไทยสวยๆ อีหลี อันนี้คือพูดจากใจนะ ไม่ได้แบบ ไม่ คืออยากเรียน อยากใส่ชุดนักเรียนประเทศไทยสวยๆ ก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆ นั่นแหละ ก็มีอะไรก็แนะนำหนูได้นะคะ ตอนนี้ก็คิดอยู่แบบว่า แต่ว่าโรงเรียน กศน. มันเสียนั่นไหม เสียตังค์ไหม อันนี้ก็ต้องดูอีกทีว่ามันจะเสียตังค์ไหม เสียเท่าไหร่ ก็คือความคิดก็คืออยากเรียนตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่พร้อมอะ มันยังไม่พร้อม ตอนนี้ก็พร้อมไหม ก็ไม่ได้พร้อมนะ ตอนนี้ก็แบบไม่ได้พร้อม ก็แค่แบบมันดีขึ้นจากเมื่อก่อนอะ จากเมื่อก่อน มันดีขึ้นจากเมื่อก่อน ก็เลยอยากเรียน เราจะได้ทำหลายอย่างไง เป็นนักเรียนด้วย ทำงานด้วย ทำคอนเทนต์ด้วย นี่หนูจะมีงาน หนูจะมีอันนั้น เป็นพาร์ทไทม์อีกที่หนึ่ง พอดีว่า อุ๊ย ไม่พูดดีกว่า เรื่องงานไม่พูด ขอไม่พูดเรื่องงาน ขอพูดเรื่องเรียน คลิปนี้คือจะมาพูดเรื่องเรียน เดี๋ยวถ้าหนูไปทำกิจกรรมตรงไหน ไปทำงานตรงไหน เดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะพี่ๆ ขอไม่พูดเรื่องงาน แต่ว่าจะพูดเรื่องเรียน ก็คือแบบว่า ประมาณนั้นแหละ อีกอย่างหนูก็ยังมองเห็นโอกาสจากตรงนี้ด้วย คือหนูพูดไปทั้งหมดน่ะ ด้วยความที่หนูตื่นเต้นนะพี่ๆ ไม่ใช่อะไรหรอก หนูตื่นเต้นกระล็อกกระแล็กของหนูเอง หนูพูดไปแบบว่า เฮ้ย หนูยังไม่อะไรเลยเนี่ย <coughs> แต่ความจริงหนูก็ หนูพยายามอยู่ว่าหนูอยากพูดให้มันช้าลง พูดให้มันคนมันน่าฟังลง ด้วยความที่แบบหนูตื่นเต้นมากที่หนูจะได้เรียน พี่ๆช่วยแนะนำหนูหน่อยนะคะ ว่าหนูต้องไปสมัครตรงไหนบ้าง แถวลาดพร้าวมีไหม ถ้าไม่มีก็อยู่ใกล้ๆลาดพร้าวก็ได้ อยู่ใกล้ๆแถวลาดพร้าวก็ได้ อย่างเช่น รามคำแหง มีไหมรามคำแหง อย่างน้อยมันก็สะดวกเราอะ มันสะดวกในการเดินทางของหนูอะ มันอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อน ก็ไม่เป็นไร หนูกับพี่แตงก็ไปหากันได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเราไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกัน แต่ก็เราก็ไปหากันได้ เพราะว่าหนูก็ลำบากในการเดินทาง เพราะว่ามันต้องสามต่อเลยอะ หนูต้องใช้กี่ชั่วโมงมันถึงจะถึง MRT อะ ถ้ามีใกล้ๆก็จะดีค่ะพี่ๆ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอะค่ะ คลิปนี้ก็ຊິມາເວົ້າສ່ຳນີ້ລະ ດຽວก็จะไปแล้วนะคะพี่ๆ ก็คือไปหาทำกับคงกับข้าว กินข้าว แล้วก็ไปทำอย่างอื่น ดูตา ปีหน้าว่าจะตั้งใจว่าจะกลับประเทศลาว กลับไปหาพ่อกับแม่ เก็บตังค์ได้ก่อน ตอนนี้ก็ขอเก็บตังค์ได้ก่อนค่ะพี่ๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะ จากเด็กน้อยคนนึงที่หนูเงียบๆไปอะ คือชีวิตหนูว้าวุ่นมาก <laughs> มันไม่ใช่อะไรหรอก หนูย้ายหอแล้วมันก็แบบมีนั่นมีนี่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ พี่ๆ ตอนนี้หนูก็โอเคขึ้นแล้ว ก็คิดว่าจะได้ไปทำคงทำคลิปกับพี่โบ ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะพี่โบ ถ้าพี่โบดูคลิปนี้ พี่โบ พี่ศูนย์ พี่ศูนย์ก็คือช่วยเหลือหนูตลอดเลย แบบช่องยูทูบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ศูนย์ละ พี่โบก็ช่วยให้ความรู้ ทุกคนที่เป็นเพื่อนยูทูบด้วยกันอะ เขาช่วยเหลือหนูมากๆเลย ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ก็จะไปทำคอนทงคอนเทนต์ด้วยกัน ถ้าวันไหนว่างๆ ตอนนี้ก็คิดว่างาน ไม่ใช่ งานตัวเองก็คิดว่าอันนั้นแล้วแหละ ก็พอมีเวลาว่างไปทำคลิปอยู่ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີ້ຈ້າພີ່ໆທຸກຄົນ ນ້ອງນຸ່ນກະຊິໄປແລ້ວເດີ້. ເປັນຈັ່ງໃດກະຝາກຄອມເມັນບອກນ້ອງນຸ່ນໄດ້ເດີ້ ວ່ານ້ອງນຸ່ນຄວນໄປຮຽນຕົງໄຫນ ແລ້ວກະແນະນຳນ້ອງນຸ່ນໄດ້ເດີ້ຈ້າ. ນ້ອງນຸ່ນກະບໍ່ຮູ້ຈັກຫຍັງເນາະຈ້າ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາຊິໄປສະໝັກຕົງໃດອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄປແລ້ວເດີ້ ສະບາຍດີ. ฝากกดไลค์ กดติดตาม และฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นด้วยการบ่ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. บ๊ายบาย ที่มาพูดนี่ก็คือไม่อยากเดินทางไกล <laughs> แต่ถ้าไม่มีก็จำเป็นค่ะพี่ๆ บ๊ายบาย หวังว่าสาวน้อยคนนี้จะได้ใส่ชุดนักเรียน <coughs> ไปละ